กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม โดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีธนูครับ คุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวจุลันตนุ เป็นดาวประจำตัวและเป็นห้องว่าดาววาสนานะครับ ในเดือนนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพุทธะนะครับ ตำแหน่งพิเศษเป็นดวงราชาโชคด้วยนะครับเพราะว่าวาสนาโดยรวมแล้วถือว่าโดดเด่นนะครับ มีโอกาสเรื่องของกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งครับ มีกำกึดมีไอเดียมีความคิดใหม่ๆเนี่ยในการที่เริ่มแต่ละอย่างเนี่ยใครยิบจับงานมามาหาโอกาสต่อยอดพัฒนางานกันยาได้ดีนะครับ หรือใครที่มี ความต้องการอยากจะมีบุตรมีโอกาสได้นะครับ มีโอกาสสมหวังครับ ทั้งนี้ครับ ดาวพฤหัสบดียังเป็นดาวจุลพันธุของคุณตัวนะมาสถิตอยู่ที่เรือนมรปุตตะเนี่ยเป็นราชาโชคครับ ก็มีโอกาสสูงนะ ถ้าคุณขยันทำมาหาเงินเก็บหอมรอมริบเนี่ย มีโอกาส เก็บสตังค์แล้วเปลี่ยนให้เป็นทรัพย์สินมั่นคงได้นะครับ มีโอกาสได้เป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของรถยนต์หรือเจ้าของที่ดินด้วยนะครับวาสนาโดยรวมถือว่าดีชนะครับ ทั้งนี้ครับ ดาวพระจันทร์เจ้ามรณะ มีการโคจรนะครับ ช่วงวันที่เก้าสิบพฤษภาคมนะครับ มาอยู่ที่เรือนตัวคุณเองครับ เจ้ามรณะ ก็แปลว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เรื่องของสุขภาพร่างกายครับ เรื่องของการเดินทาง ก็ต้องรักษากฎวินัยจราจรดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ อาจจะมีเรื่องของโรค ประจำตัวโรคเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะ แนะนำช่วงนี้ให้ไปพบแพทย์พบหมอก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคมครับ เจ้าเรือนมรณะมาอยู่ที่เรือนสัจชาครับ ก็ต้องระมัดระวัง เรื่องของการติดต่อสื่อสาร การประสานงาน การทำงานกับคนหมู่นักนะใครทำงานบริษัทองค์กรเดี๋ยวเราไปขยายของกำนะครับ แต่เรื่องของความเป็นดาวมรณะเนี่ยช่วง สิบสาม สิบสี่ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของตัวอักษรตัวเลขอะไรอย่างก็ได้นะครับ มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ในการติดต่อสื่อสารครับ ต่อมาวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด สิบแปด ดาวพระจันทร์เจ้ามรณะมาอยู่ที่เรือนสุภะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเรื่องของการอู้คุยหรือว่าทำงานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับ มีโอกาสผิดพลาดสื่อสารกันผิดพลาดครับ ใครทำมาค้าขายก็พยายาม รักษาเรื่องของฐานลูกค้านะครับ เรื่องของลูกค้ารายใหญ่นะบางที เขาเสนอหรือว่าติดขัดลาจ้าอย่างก็ได้นะครับ จะได้ก็ต้องดูแลลูกค้าให้ดีนะครับ ดวงการงาน จาวลัคนาราศีธนู คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุลกัมมะ เรื่องของการงานอาชีพหน้าที่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังตำแหน่งอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับ วาสนาโดยรวมเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับงานใหม่ๆ อยากมีคำคิดมีความคิด อยากอยากจะเพิ่มกิจการร้านค้า เพิ่มสินค้าและบริการใหม่นะครับ ใครทำงานปกติงานประจำเนี่ยอาจมีโอกาสได้รับงาน งานเชิงรุกหรือว่างานใหม่ๆท้าทายแสดงความสามารถของคุณเนี่ย อาสาหับมาจากหัวหน้าเจ้านายเนี่ยแล้วมีโอกาสที่มันจะราบรื่นแล้วก็ ผลงานก็จะโดดเด่นนะครับ การงานเนี่ยอาจจะบางทีก็มีคนอิจฉาอยู่เป็นเรื่องธรรมดาครับคน ทำผลงานได้ดีนะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์จุลลาภะยังอยู่ที่เรือนอรินะครับ เป็นเกษตรช่วงนี้ ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ มันหมายถึงว่า มีลาภผลนะมีลาภผลแน่นอนครับ ผลตอบแทนจากการทำงานพิเศษเนี่ยเพียงแต่มันมีคนอิจฉาหรือว่ามีคู่แข่ง แต่คุณจะเป็นฝ่ายได้ไปนะครับ แนะนำว่าถ้าได้มาแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งนะครับให้กับเพื่อนร่วมงานพ่อง ใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็หมายถึง ถ้าได้รับผลจากการทำงานนะเป็นพวกอย่างพิเศษเนี่ยพยายามเบี้ยบายรายทางหรือว่าแบ่งส่วนหนึ่งไว้ทำบุญนะครับ ทั้งนี้ครับดาวพระอาทิตย์ก็เจริญสู่พระเนี่ย ในช่วงต้นเดือนครับหนึ่งถึงสิบสี่มาอยู่ที่เดือนพุทธะนะครับเป็นมหาอุดช่วงนี้คุณก็ยังมีความก้าวหน้าแน่นอนนะครับโดดเด่นที่สุดแล้วในสิบสองราศีนะครับเรื่องของการงานเนี่ยเพียงแต่ อย่างที่บอกครับมันมีคนอิจฉามีคนอยากจะแข่งขันด้วยนะครับแต่คุณเป็นฝ่ายชนะเป็นฝ่ายโดดเด่นเป็นฝ่ายได้รับความดีความชอบอยู่แล้วนะครับ โดยใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าทำมาค้าขายก็หมายถึงว่าลูกค้ารายใหญ่ สนับสนุนคุณดีครับช่วงนี้ครับ แล้วก็ต่อมาวันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือน ดาวพระอาทิตย์ ดาวจุลสุภาของคุณเนี่ยจะย้ายราศียกเข้าสู่เรือนอรินะครับช่วงนี้ดวงชะตาจะกลับกันกับช่วงต้นเดือนนะครับก็คือ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับถ้าเป็นการทำงานแล้วคุณพยายามจะทำงานคนเดียวก็บ่ดีเนาะต้องพยายามทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มไว้นะครับคุณก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับงานก็จะราบรื่นมั่นคงอยู่นะครับ ใครทำมาค้าขายก็จะหมายถึงว่าพยายามรักษาฐานลูกค้าเดิมไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้ารายใหญ่นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่มันจะ ทำคิดทำงานกันได้กันอาจจะมีอุปสรรคอยู่นะครับแต่โดยรวมเนี่ย ดวงการงานถือว่ายังคงดีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ และอย่างที่บอกครับในวันที่เหลือนะครับก็คือวันที่ดาวจุลการงานของคุณเดินปกติแล้วนะครับอยู่ที่เดือนพุธะ โอกาสใหม่งานใหม่ๆช่องทางใหม่ๆมีแน่นอนครับขอให้คุณขยันมุงลงมือเนี่ยลงมือทำแค่นั้นแหละครับการงานก็จะดีได้แน่นอนครับ โดยในเดือนพฤษภาคมหากเจ้าลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีธนู คุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวจุลกรุมพระเรื่องของการเงินการหารายได้แล้วก็ทรัพย์สินนะครับ เดือนนี้ดาวพระเสาร์ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนของดาวพระราหูครับกูมิตรใหญ่ ส่งเสริมกันนะครับ และเป็นเดือนสหชาติของคุณตัวเองก็ชัดเจนว่าการเงินคุณก็ยังคงดีอยู่แล้วนะครับมีโอกาสเห็นรายได้เสริมช่องทางอาชีพใหม่แล้วมันได้สตังค์หนักขึ้นครับหรือว่าการเดินทางหรือว่าการเข้าสังคมพบปะกับคนน่ะคุณก็จะได้รู้จักคนหนักขึ้นนะวันหน้ามีโอกาสนะครับพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ หาสตังค์ได้หนักขึ้นนะครับเรื่องของรายได้ที่หลายทางนะครับช่วงนี้ แล้วก็ดูติดดาวพระศุกร์ครับการบริหารจัดการทรัพย์สินช่วงวันที่หนึ่งถึงสามดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนอรินะครับเป็นเกษตรก็แปลว่าช่วงนี้มีรายจ่ายอยู่พ่องนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันหรือว่า ดูแลเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับจะได้ก็ต้องดูแลตัวเก่าให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการกินอาหารเนี่ยแหละครับ กินหวานไปกินมันไประมัดระวังนิดหนึ่งครับมันจะมีเกณฑ์เสียสตังค์ได้นะครับแม้จะมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาวันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์ดาวแห่ง กระแสเงินสดสภาพคล่องเนี่ยแหละครับย้ายราศียกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิกูครองของคุณเนี่ยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ตัวนะครับก็แปลว่าช่วงนี้ก็มีรายจ่ายแฝงอยู่แล้วนะเป็นรายจ่ายจากการดูแลคนในครอบครัวหรือว่า แฟนคนรักของคุณนั่นแหละครับแต่โดยรวมถือว่าดีครับเพราะว่าบริหารจัดการ มีเงินเหลือกินเหลือเก็บอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในเดือนพฤษภาคมหากเจ้าลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุลปัตตนิเรื่องของคู่ครองและก็คนฮักนะครับ ในเดือนนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เดือนพุธตะนะครับก็แปลว่าความฮัก ดีนะครับคนฮักแต่ดูกระชุ่มกระชวยขึ้นนะครับใครมีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้ว รู้สึกว่าดีครับช่วยดูแลกันดีเนาะแล้วก็สนับสนุนกันตัวนะครับโดยเฉพาะเรื่องการทำงานนะครับ ถือว่าดวงความฮักดีครับส่วนผู้ที่ยังโสดดูดาวพระศุกร์ขำกำวันที่หนึ่งถึงสามนะครับดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนอริของคุณนะครับแม้จะเป็นเกษตราธิบดีก็สามารถ อู้คุยกันได้นะครับแต่ต้องดูใจกันยาวๆนะเนาะแล้วก็หลังจากวันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์นะครับย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนปัตตนิตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ก็ดีครับเรื่องของความฮักเสน่หาช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู สามารถใช้ช่วงนี้ครับในการเปิดใจอู้คุยกันได้นะครับมีโอกาสที่เข้ามาแล้วมาช่วยกันในแก้ปัญหาชีวิตหรือรวมถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันด้วยนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้โซเอ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวจุลพุทธะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าการเสี่ยงโชคและการเสี่ยงดวงนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้าพฤษภาคม ดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่เรือนปัตตานีของคุณนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคคุณก็คือเลขเกี่ยวกับแฟนของคุณครับคนรักของคุณเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของแฟนคุณนะครับ ต่อมาวันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนพุทธะของคุณย้ายราศีแล้วนะครับ มาอยู่ที่เรือนมรณะนะแต่เป็นตำแหน่งนิดก็แปลว่าช่วงนี้ครับเลขนำโชคคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับการเดินทางครับเลขเกี่ยวกับอายุเลขเกี่ยวกับวันเกิดปีเกิดของคุณนั่นแหละครับหรือเลขสองครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภ ช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้าพฤษภาคมควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ และการเสริมดวงตะด้านโชคลาภช่วงวันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไป ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ